ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master Chef TVM ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมของพวกเราได้ออกตามหาวัตถุดิบที่จะมาเป็นส่วนประกอบของเมนูจานหลักนี้ พวกเราได้ทั้งวัตถุดิบจากในท้องถิ่นในจังหวัดของตัวเอง และจังหวัดใกล้เคียง และวัตถุดิบทั้งหมดที่เราได้หามานั้นมีความโดดเด่น และสามารถหาในท้องถิ่นได้
ผม นนทวัฒน์ สะอุ
ผม มูฮัมหมัด อิมติฮาน อาแว
ผม นาอีม อุชมิ ถ้าพูดถึงภาคใต้แล้ว เมนูที่เป็นความเป็นอัตลักษณ์ของภาคใต้นั้น ก็มีหลายเมนู แต่ถ้าจะพูดถึงเมนูที่มีทั้งวัตถุดิบที่สามารถหาได้ในภาคใต้ ในครัวเรือน หรือในท้องถิ่น วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทำกุลาคุนิง หรือแกงเหลืองปลาดุกใส่ผักแพวครับ
ท้องถิ่นมีดังนี้ มะพร้าว ข่า ขมิ้น หอมแดง ส้มแขก พริกขี้หนูสด ใบผักแพรว แล้วก็ปลาดุก ส่วนปลาดุกนี้เราจะนำไปหั่น เพื่อที่แล้วนำไปแช่ในน้ำส้มแขกเพื่อที่จะขจัดกลิ่นคาว และเอาเมือกออกครับ
เครื่องแกงกุลากุนิงก็จะมีขมิ้น 1 กรัม ข่า 1 กรัม มะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะ และหอมแดง 30 กรัม นำมาโขลกเข้าด้วยกันตำให้ละเอียด
ขั้นตอนการทำก็คือใส่กะทิ 500 มิลลิลิตรลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำ 200 มิลลิลิตร ก็ตามด้วยเครื่องแกงที่ตำไว้แล้วครับ ครับผม
ต่อมาเปิดไฟอ่อน และคอยคนอยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้แกงและกะทิแยกออกจากกัน เมื่อคนได้ที่และเริ่มเดือด ใส่เนื้อปลาดุกลงไป คอยคนอยู่ตลอดเวลา แต่ห้ามคนโดนเนื้อปลาไม่งั้นมันจะเละได้ ทีนี้เราก็จะปรุงด้วย น้ำตาลแว่น 30 กรัม เกลือ 2 ช้อนโต๊ะ และขมิ้น 2 ช้อนโต๊ะลงไป เมื่อปรุงจนอร่อยได้ที่แล้ว ก็ใส่ผักแพรว พริกขี้หนูสด และส้มแขกลงไป เมื่อคนจนเดือดได้ที่ เราก็ปิดไฟ ก็จะได้แกงเหลืองกุลากุนิงชามนี้นั่นเองครับ